สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามันนิมามาพผล่ๆกับสรงบอดอนสาว้าตู้อีคือเก่าเด้อมามันนีิมาพบกันในช่วงย้ำเศร้าๆนาะพี่น้องน้อยเจ็ดโมงเกือบแปดโมงนาะพี่น้องคือมันี่สาวตู้จะมาว่าถึงเรื่องเราวที่กำลังเป็นกระแสที่แบบว่าเป็นกระแสแถวทิกต็อกแถวเฟซบุ๊กในขณะนี้น้องๆน้องคือเกี่ยวกับเรื่องไออายัดบัญซีไทยน้องพี่น้องเนาอคือแบบว่า เป็นช่วงนี้ค่อนข้างเป็นกระแสน้นองน้องนคือแบบว่าไอท้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารแบบว่าเพิ่นได้แจ้งอาญดบัญชีไทยน้องน้องนะบอกว่าจะเป็นบัญชีใดก็แล้วแต่แบบว่าเพิ่นกะไอ้อาญาดน่นองนกคือถึงจะเป็นบัญชีไอ้พ่อข้าเศร้าขายหรือบัญชีถูกบัญชีนะพี่น้องไอ้ ถูกบัญชีที่มีบัญชีไทยที่สางบัญชีไทยนะคือแบบว่าเพิ่นอายัดเบิดเราพี่น้องเนาะไอแถวที่ซาตุกติดตามข่าวมาคือแบบว่าเพิ่นอายัดแบบบ่เลือกเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหลายไอ้กรณีหลายคนที่แบบว่าถืกอายัดเงินแล้วก็กดเงินออกมาใส่บ่ได้อพี่น้องเนาะแล้วไอซาตุกเองกะแบบว่าค่อนข้างไอ้เครียดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไอ้ตอนที่ชตุกไปทางานอยู่ที่ไทยชตุกก็ได้สางบัญชีไทยไว้น้องพี่น้องโน่ละกาเงินอยู่ในบัญชีไทยของชตุกตอนนี้กะ่ะมีจํานวนหนึ่งน้อพี่น้องโน่นละกะัมาบวกใส่เอื้ยไอ้น้องของชตุกตอนนี้ก่ะยังทํางานอยู่ที่ประเทศไทยกะ่ะแบบว่าคนขันเขียดน้อพออาาาอี่น้องโน่นเพราะว่าต่างคนกะ็ต่างมีบัญชีไทยละกกันเห็ุงานทุกมือน,นี่เห็นงานกับเทาแก่แต่ละคนก็คือแบบว่าเขาเจ้าบ่ได้จ่ายเป็นเงินสดน้อพี่น,อน้องโนนคือจ่ายเป็น เงินทีโอนเขาบัญซีน้องพี่น้องนอ้องไก่านพากันญานในไปแบบว่า่านถึงอายัดเงินน้องพี่น้องนอ้องพาะว่าถ้าหากว่าอาหยัดขึ้นมากกับแบบว่ามันแบบว่าไอ้เท่ากับเป็นแค่ต่างดาวน้องพี่น้องนอ้องแบบว่าไอ้การเหตุนู่นนี่นั่นก็นจะมีแบบว่าหลายขั้นตอนเนาะแต่ว่าไอ้ในกรณีที่เพิ่นอายัดเงินเนี่ยเพิ่นขนาดยะขึ้นแต่ว่า เออก็มีหลายขันตอนน้องพี่น้องนมมันกัดจะยุ่งยากน้องพี่น้องเนาะถ้าถ้าว่าเป็นอันดีก็คือแบบว่าบอย่างไนถึออายัดน้องพี่น้องเนาะคือไอ้ทั้งคนไทยทั้งคนลาวส่วนนี้นะคือแบบว่าคนขังถึกอายัดหลายน้องพี่น้องเนาะกับตามคนกับตังคนขันเครียดน้องพี่น้องเนาะถ้าว่าเกิดขึ้นมากก็จะมีแบบว่า มีความหนุ่งย่างนาะพี่น้องน้องแบบว่า,ายิ้มใส่จ่ายเงินใส่ซอยเงินกับบางคนกับแทบสิโบมีเงินสดติดโตเลยส่วนมากก็จะมีเงินอยู่ในบัญชีเพราะว่าอาศัยโอนแบบว่าอาศัยโอนาหาว่าซื้อนู่นนี่นั่นกับแบบว่าอาศัยโอนนาะพี่น้องนะถ้าหากว่าถืออายัดแล้วเงินอยู่ในบัญชีก็ต้องไป <c oughs> หาผู้หายืมคนอื่นเพื่อจะมาใส่ไอ้ซอยในชีวิตประจำวันนาะพี่น้องน้องแล้วทหากว่าไอ พอยืมคนอื่นร้ายหล้วก่ต่างบดณิต่างค้นก็ตตางมีขาใช้ใจอยากใช้ใจน้องพี่น้องน้องกะจะคนขังลําบากน้องพี่น้องเนาะคือแบบว่าลาบากนะพี่น้องถาว่าถึงอาญาตมาบอกว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยน้องพี่น้องเนาะมาพี่น้อง้วเอามาส่งคลิปไปํำการน้องน้องเนาะคือแบบว่าคลิปนีะเป็นคลิปที่ไอปารภาพกันไปกดเงินน้องพี่น้องนาอแล้ว ไอเขาที่แรกเขากระตกใจเนาะตกใจยันกดออกมาได้น้ะพี่น้องนาะแต่วาสุดท้ายกับกดออกมาได้กับพี่น้องเนาะแล้วถ้าตู้ไก่ต่ว่าอยากเขาเตือนไอทางไอพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยหรือประเทศลาวนาะพี่น้องน้ะตอนที่ตอนนี้ที่ยังบดถึงาอยากกันคือบบวาอยากพากันพาไปกดออกมานาะพี่น้องนะเพราวะถ้าากว่ามันเกิดขึ้นมามันกระเสียหายชีวิตการดำรงชีวิตของเขาลำบากนาะพี่น้องเนาะเป็นอันดีคือส่วนนี้อะพากันไป กดเงินออกมาใส่เป็นบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเอาไป z o คลิปน้ำกันเนาะพี่น้องเป็นคลิปที่ส o งพ่อเมียได้ไปกดเงินออกมาแล้วน้องพี่น้องเนาะก็คือแบบว่าถือว่าโชคดีไปที่กดออกมาทันน้องพี่น้องเนาะทุกคนทุกคนคอยกบ,บคิดได้ว่าเหลืองมันสิบานไปลายไปขนาดนี้เนาะก็คือว่าไพ่กับหนาสีเฮดเลยเนาะว่าอ่าไพ่กับโดนแต่อาญัด์ปัญซี่เนาะก็คือคนเล่าเฮ้าอ่ะ พากันลังไปกดเงืนร้ายแห้งก็คือผวก่อยกับไปกดมาซิจา้าตอนที่แรกตกใจแห้งคิดว่ากดบรด้ป้าใจหายเบิดนะทุกคนนะก็คือว่าตอนนี้ข่อยกดมาใด้่แล้วทุกคนฝากเตือนพี่ๆน้องๆคนล่าในเดลที่วายูนไทยทีว่าถูกอาัดบัญชีเผาไปกดผ่าไปธนาคารเด้อทุกคนเด้อป้าตกใจแห้งอยากบรด้เงิ่นขึ้นกว่าสีหามาใ้บ่เป็นงางเนาะซิจ้าเนาะ เป็นคลิปสองผัวเมียเลวาน้องพี่น้องที่พากันไปกดเงินะวยยาญาติถืออาญัดแต่ว่าโศกเป็นการถือโศกดีทีเขาเจ้ายังบ่งถึกอาญัดเพิ่นค่ะแบบว่าเพิ่นกด,กดเงินมาได้ทันน้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าไอในเถาที่ตุ้ติดตามน่ะคือแบบว่าผู้ได้ทีถืออาญัดน่ะไอ้บ่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยแบบว่า หาาถึงอาัดมาเพิ่นก็นจะมีอ้ขบวนการของเพิ่นที่จะดําเนินการเผื่อจะได้เงินคืนนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าต้องไปติดต่อทางเจ้าหน้าที่ไออยู่ที่ธนาคารอยู่ที่ธนาคารหรือโทรไปเบอร์ไอที่เขาเจ้าหายมาน่น่องเนาะแล้วคลิป,ลปนี้ก็เพิ่นจะมีการแนะนําบอกหายนาะพี่น้องนาะว่าต้องเห็ดแนวใดน้ะพี่น้องเนาะแต่ว่า เป็นการดีที่สุดก็คือต้องกดเงินออกมาใส่ก่อนออกมาไว้ไใส่ใสยในชีวิตประจาวันเนาะพี่น้องออกมาพี่น้องเดี๋ยวเอามาเบ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่เพื่อนแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ใครโดนอายัดบัญชีหรือโดนระงับเงินบางส่วนในบัญชีต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะเพราะวันนี้แบงค์ชาติถแถลงสื่อมวลชนแล้วนะคะว่าวิธีที่คุณจะปลดล็อกบัญชีคุณจากการโดนระงับนั้นเบอร์เดียวเท่านั้น1 441กด2ค่ะปลดล็อกภายใน24ชั่วโมงเลยนะฮะแต่ใครที่ติดตามข่าวนี้มาอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดฟังคลิปนี้จบก่อนนะคะเดี๋ยวสุดไปฟังค่ะจากกรณีตอนน,นี้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์มากมายเลยนะคะเจอปัญหาถูกอายัดบัญชีหรือว่าถูกอายัดเงินบางส่วนในบัญชีเนะาะทั้งทั้ ที่ไม่ได้เป็นบัญชีม้าและส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าเป็นเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเนี่ยแหละค่ะบัญชีม้ามีมาเนิร์นานแล้วทำไมช่วงนี้เนี่ยอยู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยถึงมาได้รับผลกระทบมากมายขนาดนี้ต้องบอกว่าเพราะคนร้ายมันเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานบัญชีม้าค่ะจากอดีตใช่ไหมฮะพอคนร้ายหลอกเหยื่อเสร็จปุ๊บ มันจะโอนเงินทั้งก้อนเนี่ยเข้าบัญชีม้า1บัญชีม้า1ก็จะมีการโอนออกไปหาบัญชีที่2บัญชีที่3ต่อทันทีถูกไหมและไปเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดิจิตอลแต่ปัจจุบันนะคะมันพบว่าตํารวจเนี่ยตามเส้นทางการเงินได้ไวไงทำให้แบบว่าจับเงินมาได้ทั้งก้อนมันก็เลยเกิดการแบบว่าบัญชีม้าเอาไปแตกกระจายต่อแทนที่มันจะเอาเงินทั้งก้อนโอนออกไปบัญชีที่2บัญชีที่3มันเปลี่ยนใหม่มันเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อสินค้ากับร้านค้าโดยตรงแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเงินในภายหลังต่อนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าไม่ร้อยเกิดขึ้นนานนะคะวันนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติต้องตั้งโต๊ะแถลงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสื่อมวลชนทันทีนะคะว่าประชาชนได้รับผลกระทบเพราะอะไรและจะปลดบัญชีแบบง่ายที่สุดเนี่ยต้องทํำยังไงและหาวิธีการป้องกันให้ทํายังไงหลังจากนี้ประชาชนผู้บริสุทธิ์จะไม่ได้รับผลกระทบจากการกวาดล้างบัญชีมา้าค่ะอันดับแรกชี้แจงก่อนเลยนะคะว่าใครที่ถูกระงับธุรกรรมหรือว่าเงินบัญชีบางส่วนที่ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีมา้าต้องทํำยังไงคุณทําแบบนี้เลยเป็นวิธีการที่ปลอดภัย และง่ายที่สุดโทรไปเลยนะฮะสายด่วน1441ตําตำรวจไซเบอร์กด2อะ่ะในระบบเนาะ AOC จะมีการสอบถามให้คุณแจ้งชื่อธนาคารที่ถูกระงับเลขบัญชีที่ถูกระงับนะคะและข้อมูลบัตรประชาชนของคุณค่ะเท่านั้นเลยเพียงแค่นั้นนะระบบเนาะจะมีการไปตรวจสอบไม่เกิน24ชั่วโมงบัญชีของคุณหากเป็นผู้บริสุทธิ์จะถูกปลดระงับทันทีนะฮะนี่พี่น้องคือแบบว่า ที่เกิดปัญหาที่ถืออาญาน้องๆเนาะถืออาญดเงินในบัญชีคือต้องไปหาเจ้าหน้าที่หรือโทรไปเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่น้องพี่น้องเนาะเล้วทางเจ้าหน้าที่เพื่อนก็จะให้คําแนะนําแลวก็เฮาก็ต้องเห็นไปตามขั้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำนาะพี่น้องเนาะคือบัญชีมากกคือที่เพื่อนหวานอะนาะพี่น้องเนาะเป็นบัญชีที่เกี่ยวกับไอเรื่องที่บอดี้หลายๆอย่างนาะพี่น้องเนาะหลอกลวงมาไอไอสางบัญชีมากเพื่อเหตุ สิ่งที่ีเหตุธุรกรรมสิ่ดีัน้องนอง้นอ,งนองก็เลยทางประเทศไทยเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นก็นเลยแบบว่าพยายามอยากจะแบบว่าไอ้กำจัดหรือว่าป้องกันน้องเนาะแต่ว่าในทางที่ดีที่สุดนะก็คือแบบว่าตอนนี้ยังบวถึงอายัดค่ะไอแนะนำให้ทาง คนไทยหรือคนลาวนาะพี่น้องนาะพากันไปกดเงินออกมาใส่ในชีวิตประจําวันจะได้บุญเหลือดโลดนะพี่น้องเนาะคือชตุกตัวนี้อะคนขังเรียยเนาะพี่น้องน้องโบหัวบางทีจะถึงอาญาหรือบ่อเนาะแต่ว่าสตุกกแบบว่ามีหวังมหวังแบบว่าเพราะว่าในบัญชีของชตุกหนำบ่ได้มีข้อข้องเกี่ยวกับบัญชีที่แบกบอดีเน้ะพี่น้องเนาะคือว่าเท่าที่สตุ๊กได้ติดตามเพิ่นได้บอกว่าบัญชีที่ถึงอาญาน่ะ เป็นบัญชีที่ว่าถือโฉต่อน้องพี่น้องนาะคือแปบ,บว่าบัญชีนี่เห็ดสิ่งบอดีแล้วไอเขาเจ้าโอนเงินมาเข้าบัญชีไอทีโบสมุดว่าบ,บัญชีนี่เอ็เห็ดบอดีและส่งมาต่อแต่บัญชีของเจ้าตู่น้งพี่น้องแต่ว่าบัญชีของเขาตู่น่ะโบได้ถือโอนหรืออย่างบอดีถือโอนมาจากบัญชีใดน้องพี่น้องนอพนอาะวาบัญชีของเจ้าตู่น่ะคือแบบว่า ตอนที่อยู่ไทยกะได้หับโอนแต่กับเอ้ยกับน้องหรือหับโอนจากเทาแก่เท่านั้นเราพี่น้องเนาะแล้๋วตอนนี้กะคือบรดเห็นงานแล้วแล้วกะบ่มีการหับโอนนาะพี่น้องเนาะคือมันซีกันนิ่งเนะาะสตูก,กับสบายใจตรงนี้นำเราพี่น้องเนาะจตงียได้สตูก,กับอแนะนํำไห้ทางของแม่พี่น้องแบบว่า พากันไปกดเออเงินออกมาใส่ซอยในสีวิตปะจําบันนาะพี่น้องเนาะยางน้อยก็กดออกมาจะกเครื่องหนึ่งเผื่อจะได้แบบว่าสีวิตประจําบันจังบอ่อได้ลําบากนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้สาวตุ๊กาจะขอจบลงตรงนี้ก่อนนาะพี่น้องเนะาะฝากให้พี่น้องสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใปนส่งมาโดนสาวตุ๊กในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ